สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ หวยลาวพัฒนาประจำวันที่ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง นะคะ เป็นวันพระด้วยนะคะ เป็นวันพระด้วยนะคะทุกคน วันอันตรายเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยแอดก็ขอสรุปให้ก่อนนะคะ งวดก่อนเนาะ ไม่รู้ใครได้ตัวเน้นกับแอดบ้างนะคะ สามหก สามเจ็ด นี่นะคะ ตารางไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ ตารางโหไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะ สำหรับตารางมาดูกันนะคะ เด่นเนาะ ผลหวยออก สาม ห้า สาม เจ็ด โอ้มาดูผลหวยนะคะ ห้า สาม เจ็ด สาม เจ็ด สอง นะคะ ห้า สาม เจ็ด สาม เจ็ด สอง นะคะ เราเข้านะคะ เราเข้าเด่นนะคะ เราเข้าเด่นสาม แอดให้รูดสาม สี่เนาะ งวดนี้ไม่ได้ให้เบิ้ลนะคะ เพราะว่าไม่ได้จับได้เบิ้ลสักคู่ โอ้ ก็ไม่มาเบิ้ลจริงๆนะคะ ถือว่า สูตรจับเบิ้ลโอเคอยู่นะคะ สูตรจับเบิ้ลของแอดนะคะ สำหรับสูตรจับเบิ้ลหวยลาวนะคะ ดับศูนย์นะคะ ก็ดับอยู่นะคะ ถือว่าดับอยู่สี่งวดติดเลยนะคะ เลขดับ แม่นก็วิ่งลูดก็เลขดับนี่แหละค่ะ แอดว่านะคะ มาดูสูตรนี้นะคะ สูตรนี้สอง สามเลย สูตรนี้ได้สอง สามนะคะ ตัวเด่น ตัววิ่งลูดได้สองนะคะ ตัววิ่งลูดได้สอง ตัวเจาะไม่เข้านะคะ ที่แอดให้สองสูตรนี่เพราะว่า เทียบเลข วิ่งเลขเด่นค่ะ เลขวิ่งเลขเด่นนะคะ เลขวิ่งลูดเลขเด่น แต่ว่ามันชนกันสามก็มาสามเนาะ งวดก่อนก็ชนก็มานะคะ ตามนี้เนาะ มาดูงวดของวันศุกร์กันนะคะ วันศุกร์นี่เป็นวันพระนะคะ ใคร ไอ้นี่ก็กันเบิ้ลนิดหน่อยนะคะ กันเบิ้ลหน่อยนะคะ ส่วนตัวแอดเบิ้ลอยู่แล้วค่ะ เพราะแอดชอบนะคะ โอ้ย สะใจแอดนะคะ โอ้แอดสายเบิ้ลนะคะ โปรดอย่าถามนะคะ อันนี้ส่วนตัวเนาะ ส่วนตัว ใจมันรักมันชอบเล่นค่ะ ทุกคนก็เลยเอามาแบ่งปันนะคะ มาดูแอดอธิบายให้ฟังก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะได้พลาด อะไรดีๆไปเนาะ มาดูกันนะคะเด่นงวดนี้ แอดให้ไปที่ หก เจ็ด แปดค่ะทุกคนเลขวันพระที่นี่ ขาดเก้าอีกตัวหนึ่งนะคะขาดเก้าอีกตัวหนึ่งเก้ารู้สึกว่าจะหายไปกี่งวดแล้วเนี่ยขาดเก้าอีกตัวหนึ่งเป็นเลขวันพระเลยนะคะ แปดนี่เลขวันพระเนาะโอ้ยเจ็ดแปดเก้าเลขวันพระด้วย สำหรับแอดก็หกเจ็ดแปดเก้าเลยค่ะเลขวันพระวิ่งลูดแอดให้ไปที่หกเจ็ดนะคะแอดจะให้วิ่งลูดแค่สองตัวนะคะ ใครชอบเจ็ดแปดไปเจ็ดแปดใครชอบหกแปดไปหกแปดหรือใครชอบ ตัวใดตัวหนึ่งเลือกเอาเลยค่ะ เด่นเข้าเกือบทุกงวดเลยนะคะเด่นเข้าเกือบทุกงวดเลยนะคะแต่ว่าในสามตัวนี้ล่ะค่ะ บางทีก็จะมาตัวหลังอย่างนี้นะคะแต่จะมาตัวไหนก็ขอให้มีหกมีเจ็ดติดมาสักตัวนะคะถ้าแปดจะลงมานะคะ กันเบิ้ลหน่อยนะคะทุกคนวันพระเป็นที่รู้กันเนาะวันพระเป็นที่รู้กันนะคะว่าจะเบิ้ลนะคะแต่ว่า สูตรแอดสูตรหลักนี่จับไม่ได้เบิ้ลนะคะสูตรหลักจับไม่ได้เบิ้ลแต่สูตรรองได้เบิ้ลค่ะ สูตรรองได้เบิ้ลนะคะ เอามาดูกันนะคะเด่นหกเจ็ดแปดวิ่งลูดหกเจ็ดตัวเจาะนะคะหกสอง หกสาม หกสี่นะคะเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่นี่คือสูตรหลักสูตรที่เราไปกันแล้วก็ใช้เป็นสูตรที่วัดใจว่าจะเข้าไม่เข้านะคะสูตรรองสำหรับแอดนะคะเอาไว้เปรียบเทียบกันดูนะคะ แอดกลัว เอฟ ซี บางท่าน เดี๋ยวว่าจะให้ดูเยอะไปเนาะ สำหรับสูตรรองใครชอบก็ลองพิจารณากันดูนะคะส่วนแอดใช้สูตรนี้เป็นสูตรหลักนะคะ สูตรที่ลุ้นว่าเข้าไม่เข้าของแต่ละสูตรนะคะ เด่นนะคะเด่นสูตรรองนะคะห้า หก เจ็ดชนนะคะ ชนสองตัวเลยงวดนี้ชนหก เจ็ดนะคะชนหก เจ็ด โอ้ห้าเสียวเนาะห้าไม่มาหลายงวดแล้วนะคะ งวดที่ผ่านมาห้าก็ไปหน้าเนาะ วิ่งลูดห้า หกนะคะตัวเจาะสูตรนี้ให้ไปที่ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้า หก สาม หก สี่ หก ห้านะคะเจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้านะคะสูตรนี้ สูตรนี้ให้แบบนี้นะคะ ชนนะคะชนอยู่ที่หก เจ็ด โอ้ชนสองตัวเลย งวดก่อนชนสามก็เข้าไปที่สามตัวเดียวกันเลยเนาะ งวดนี้ชนหก เจ็ดเอ้าถูกทางแล้วหรือเปล่าเราเนาะ ก็ขอถ้าแปดจะลงมาก็ขอให้มีหกมีเจ็ดติดมาตัวหนึ่งนะคะ แอดรู้สึกชอบตัวเจาะนะคะแอดรู้สึกชอบตัวเจาะแต่จะทิ้งแปดมันก็ โอ้หวยวันพระ มาดูในตารางกันนะคะในตารางมีห้าเจ็ดแปดนะคะห้าเจ็ดแปด สามสี่หกเก้านะคะห้าเจ็ดแปด สามสี่หกเก้านะคะ แอด จับตารางให้แปดชุดนะคะถ้ามีเก้ากับหกก็พิจารณากันดูว่าจะกลับหัวไหมนะคะห้าสามเจ็ด ห้าสามแปด ห้าสี่เจ็ด ห้าสี่แปดนะคะหกสามเจ็ด ใส่มันคักคัก ถ้าออกตัวนี้เรียกซ้อได้เลยค่ะนี่ นี่นะคะตัวนี้ หกสามแปดนะคะหกสี่เจ็ด หกสี่แปดนะคะใครจะกลับหัวก็พิจารณากันดูนะคะแล้วแต่ความชอบเนาะกลับหัวไม่กลับถ้าไม่ชอบทั้งแปดชุดที่แอดจับให้ตามสูตรนะคะก็มาดูในตารางได้เลยนะคะมาดูในตารางหาจับดูเอานะคะเพราะว่าอันนี้แอดจับแค่ตามสูตรให้นะคะจับแค่ตามสูตรให้แต่ว่าวันพระเนาะทุกคนเนาะวันพระนะคะ พรุ่งนี้ก็ใครรอเลขทูบก็เดี๋ยวลงให้แต่เช้าเลยนะคะสำหรับเลขทูบนะคะลงให้แต่เช้าเดี๋ยวแอด คืนนี้รีบไปล้างแก้วไว้ให้ค่ะเนี่ยนะคะแล้วก็ระวังเลขทูบส่งท้ายนะคะสองเจ็ดหกนะคะเพราะว่างวดก่อนก็มาแล้วเนาะ ก่อนวันโกนเนี่ยค่ะ เมื่อวานสองเจ็ดนะคะแอดไม่รู้ว่าใครได้สองเจ็ดด้วยไหมนะคะเนี่ยแหละค่ะเริ่มใกล้วันพระวันโกน เลขทูบจะเริ่มทำงานแล้วล่ะค่ะแล้วก็วันแรกที่จุดนะคะ ก็อย่าทิ้งทูบเก่านะคะ ถ้าทูบใหม่ได้ทูบใหม่แล้วก็อย่าเพิ่งทิ้งทูบเก่าค่ะจัดไปด้วยเอาแค่สามตัวก็ได้ค่ะ เพราะว่าสองตัวมันใช้ทุนเยอะเนาะ ก็ลองดูค่ะเผื่อแตกสามตัวนะคะเผื่อฟุกกันนะคะก็มีอยู่ได้นี่สองเจ็ดหกนี่ลากสามตัวเลยค่ะนี่ โอ้ยนี่แอดนี่จัดหนักอีกแล้วเนี่ย งวดก่อนได้ได้แค่ ได้แค่เจ็ดสามเนาะเจ็ดสามเก้าเจ็ดสามหกไม่แตกเอ้างวดนี้รอพิจารณากันดูค่ะ มาดูเลขดับกันนะคะเลขดับ บอกเลยนะคะเลขดับงวดนี้น่ากลัวนะคะ เก้าไม่มาสองงวดเนาะเก้าทิ้งไปสองงวดหกก็ไม่มาเลยนะคะหกเก้านะคะ แต่สามยังอยู่นะคะสามยังอยู่เลย เอามาดูกันนะคะงวดนี้งวด วันที่ยี่สิบสองเนาะแอดให้ไปที่ดับเก้าวันพระแต่ดับเก้านะคะ นี่ค่ะ มันมันรันยาวมาสี่งวดแล้วนะคะ แอดกลัวดับไม่อยู่จังเลยนะคะใครที่ กำลังพิจารณาเลขดับอยู่นะคะ อันตรายทุกทุกอย่างค่ะมีโอกาสเป็นไปได้หมดนะคะอาจจะดับอยู่หรืออาจจะก้าวมาก็เป็นไปได้เนาะแต่ว่าสูตรแอดให้ไปที่ดับเก้านะคะดูจากสถิติที่ย้อนมาได้เลยนี่ ย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะก็เข้าสองงวดเนาะก็หลุดสองงวดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดงวดหลุดสองงวดเข้าไปหกงวดโอ้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ด้วยค่ะ ห่วยแอดก็แม่นเด้เลขดับแอดนั่น เอาละค่ะงวดนี้นะคะ หกกับเก้าปัญหาโลกแตกนะคะตัววิ่งลูดก็ขอให้มาหกค่ะขอให้มาหกนะคะขออย่าให้มันกลับหัวเป็นเก้าแล้วกันนะคะนี่แล้วมาตัวดับเก้าด้วยสิเนาะ เออวิ่งลูดหกเจ็ดเนาะเราไป หกเจ็ดแปดเด่นเออดับเก้า เอาสูตรให้ไปที่ดับเก้านะคะใครที่ ชอบเลขดับก็พิจารณากันดูนะคะแต่เลขกลมๆอะไรก็ไม่แน่นอนนะคะ เลขกลมๆอะไรก็ไม่แน่นอนพิจารณากันดูค่ะ มาดูสูตรหลักเราตัว ก็ขอให้ตัวเจาะเข้าอีกนะคะขอให้ตัวเจาะเข้าอีกนะคะทุกคน ขอให้ตัวเจาะเราผ่านไปได้นะคะตัววิ่งลูดใครชอบตัวไหนก็ลองจัดดูนะคะลองจัดดูลองพิจารณากันดูส่วน ตัวแอนให้ไปที่หกเจ็ดนะคะให้ไปที่หกเจ็ดวันพระก็เป็นที่รู้กันนะคะหวยลาวพัฒนานี่ชอบเบิ้ลเหลือเกินนะคะแต่ว่าก็ไม่เบิ้ลมาหลายพระแล้วนะคะนางไปเบิ้ลวันอื่นไม่ใช่วันพระเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เบิ้ลมานะคะสำหรับลาวพัฒนา ใครที่ชอบเบิ้ลก็กันไว้หน่อยนะคะวันพระ เพราะว่าแอดไม่ได้จับเบิ้ลได้ตัวนี้แต่ตรงนี้มันมีเบิ้ลมานะคะนี่ตรงสูตรนี้มันมันได้เบิ้ลหนึ่งคู่นะคะ มีได้เบิ้ลหนึ่งคู่นะคะก็ยังถือว่ามีโอกาสมาอยู่ค่ะแต่ว่าสูตรหลักที่เราใช้กันนะคะจับไม่ได้เบิ้ลเลยค่ะไม่มีเบิ้ลเลยนะคะแอดก็เลยเออเผื่อใคร ลังเลที่จะไปเบิ้ลเนาะมันก็ต้องกันแหละค่ะ วันพระเนาะ หวยวันพระ แต่ก็ไม่แน่นะคะ เพราะวันพระส่วนมากก็ไม่ค่อยมาเบิ้ลแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ มีแต่ก่อนวันพระที่จะเบิ้ลแล้วก็หลังวันพระ เอาเอาไปพิจารณาดูถ้าสำหรับใครที่จะกลัวเบิ้ลนะคะ เพราะว่าสูตรแอดไม่ได้เบิ้ลสักตัวเลยค่ะ นี่ไม่มีเบิ้ลเลยนะคะ แอดก็ดูจากตรงนี้ล่ะค่ะ ดูจากตัวเจาะนะคะ แล้วก็ดูจากตารางว่าจับได้หามไหมนะคะ จับได้หามได้เบิ้ลไหมนะคะ เราก็จะมาพิจารณากันว่าเบิ้ลมีโอกาสเข้าไหมนะคะ แต่กี่สูตรกี่สูตรก็ไม่มีเบิ้ลเลยค่ะ มีตัวนี้แหละ มีตัวนี้มาเบิ้ลนี่แหละค่ะ เอาเอาไปพิจารณากันดูนะคะ ส่วนแอดสายเบิ้ลอยู่แล้วค่ะ <laughs> ส่วนแอดสายเบิ้ลอยู่แล้วค่ะ เจ็ดสามหก เจ็ดสามเก้า จะตักหนัก ไม่มาก็นอนวัดค่ะ ไป ได้สามเจ็ดแล้วเนาะ สามเจ็ดแล้วก็สามหกตัวเนาะ อะไรก็ไม่แน่นอนนะคะ ลูกกลมๆทุกคนเอาไปพิจารณากันดูสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีแตกสามตัวตรงให้ เอฟ ซี หน่อยเนาะ ในตารางหรือจะเป็นเลขทูบก็ได้นะคะ แต่เลขทูบนี่ ต้องรอดูค่ะ แอดว่าขอเลขทูบแล้วกันเนาะ เอาแบบตัวเดียว สามตัวตรงอย่างเงี้ยเลย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ